สวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อ อันนี้มากิน หูหมูทอดเอ้ยหูหมูย่างพี่น้อง อันนี้จะแจ่วบักพริก แจ่วพริกนี่แหละอันนี้ ซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุป หอมๆซุปหน่อไม้ไล่มากินนำกันมา หมูย่างพี่น้อง หน่อไม้ต้ม แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม อืม เผ็ดพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องอย่าลืม เป็นกำลังใจให้เริ่มเยอะกดไลค์กดแชร์ช่องลุงพา Channel เด้อ บ๊ายบาย